อานยองทุกๆคนทุกท่านครับ พบกับผมในต้น ที แอล พี ครับ แล้วในวันนี้ที่ ที ห้า นะครับ หลังจากที่ผมหายไป สี่ วันแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับ ทุกคนครับ ช่วงนั้นผมไม่ว่างเท่าไหร่ แต่ช่วงนี้ผมว่างแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ที่ ที ห้า การกลายพันธุ์ของพวกซอมบี้ แล้วการกลายพันธุ์ของพวกซอมบี้นั้น ผมคิดว่ามันจะเป็นการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสในตัวของซอมบี้อยู่แล้ว แต่จะเป็นลักษณะที่พิเศษนิดหน่อยนะครับ ก็เรามาเริ่มเลยนะครับที่ไอ้ Roamer นะครับ Roamer นั้นเป็นซอมบี้ที่ธรรมดาที่สุดในเกมเลยนะครับ ผมคิดว่า Roamer นั้นเป็นตัวที่ติดเชื้อมากที่สุดแล้วเกิดการพัฒนาของไวรัสแบบพิเศษนะครับ ทำให้มีพวก Flesh Biter แล้วก็ไอ้พวก Floater Bloater หรือไอ้อ้วนนั่นเองครับ แล้วพวก Toxic Spitter แล้ว Big One อะไรพวกนี้นะครับ ผมคิดว่าเชื้อไวรัสมันจะพัฒนาที่ Flesh Biter ต่างจากตัวอื่นนะครับ ว่า Flesh Biter นั้นจะทำให้เอ้ยเชื้อไวรัสชนิดนี้จะทำให้กล้ามเนื้อที่ขาและก็แขนของมันกระตุ้นทำให้แข็งแรงขึ้น นั่นทำให้พวกมันวิ่งเร็ว แล้วก็ตบเราเร็วขึ้น ส่วนเจ้า Floater Bloater นั้น ผมไม่รู้ทำไมหรอกนะครับว่าคนอ้วน คนอ้วนจะเยอะขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ ที่มีไอ้ Floater Bloater เยอะขนาดนั้น ผมคิดว่า Floater เนี่ยมันอาจจะกลายพันธุ์มาจากพวก Roamer เหมือนกันนะครับ ต่างแต่ว่าการกลายพันธุ์ของมันนั้นจะทำให้มันผลิตน้ำบีอะไรหรือว่าน้ำกรดอยู่ในตัวของมัน เพราะว่าผมคิดว่าไม่ใช่น้ำกรดหรอกนะ น้ำบีนั่นแหละครับ และท้องของมันถึงใหญ่ ตัวของมันก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วผมไม่คิดว่าในอนาคตมันอาจจะเหมือนเดิมนะครับ ผมคิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงเป็นการพ่นน้ำกรดแทนการกระโดดนะครับ แล้วไอ้ Toxic Spitter นั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นยังไงมายังไงนะครับ ว่าตัวของมันนั้นเป็นสีเขียว เวลาฆ่ามันตายแล้ว มันก็ยังเรืองแสงอยู่เหมือนเดิม ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นน้ำกรดอะไรที่พิเศษมากไปนะครับ ก็ผมคิดว่ามันเป็นน้ำบีนั่นแหละครับ ว่าน้ำกรดอะไรจะทำให้ตัวเราเหม็นมาก <laughs> ก็มันก็แค่สันนิษฐานของผมเท่านั้นแหละครับ อย่าไปว่าผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปกินยาแป๊บ <laughs> เฮ้ย ล้อเล่น ก็มาต่อกันที่ไอ้ Big One กันเลยนะครับ ไอ้ Big One เนี่ย ทุกคนคงทราบนะครับว่าไอ้ Big One มันมีเกราะมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายมัน จุดที่แข็งสุดๆ ก็ทั่วร่างกายเลยนั่นแหละครับ คือกล้ามเนื้อของมันนั่นเองครับ มันมาจากพวก Roamer นั่นเอง ผมคิดว่ามันมาจากพวก Roamer นะครับ แล้ว กล้ามเนื้อของมันก็ พัฒนาที่ส่วนที่แขนหลัง ลำตัวแบบหน้าเอกซิกแพค <laughs> ส่วนขาก็ไม่พัฒนามากเท่าไหร่หรอก เห็นทุกคนคงเห็นนะครับว่ามันยังสั้นเหมือนเดิม แต่ว่าส่วนแขน ส่วนแขนของมันนั้นจะพัฒนามากที่สุด มันไม่ได้ฉีดสเตียรอยด์มานะครับ แต่ว่าเชื้อไวรัสมันพัฒนานั่นเองครับ ก็ในเนื้อเรื่องของเกม พวกผู้พัฒนาได้เคยเขียนเอาไว้ใน loading screen นั่นเองครับ ว่าเชื้อซอมบี้มันได้พัฒนาขึ้น นะหลังจากเวลาผ่านไปนะครับ ก็นั่นแหละครับทำให้ผมได้ไปค้นคว้ามานิดหน่อยเรื่องนี้นะครับ แล้ว เจ้าบิ๊กวันนั้นกล้ามเนื้อของมันจะแข็งแกร่งมากๆเลย จน เอตีไม่เข้าเลยนะครับ แทงไม่เข้า มันไปสำนักไหนมาวะ <laughs> ก็ผมคิดว่า จะมีวิธีปราบมันอยู่นะในอนาคตว่ากล้ามเนื้อของเราไม่สามารถทนไฟได้นะครับ ผมคิดไว้อย่างนี้นะครับ ซึ่ง ตอนนี้เราก็มีเหล้าวิสกี้มาอยู่เหมือนกันนะครับ เราอาจจะคราฟมันให้กลายเป็นเหล้าติดไฟอะไรนั่นน่ะ เหมือนในเกมอื่นๆก็ทำไง ขว้างไปแล้วก็แตกเป็นไฟ ส่วนไอ้บิ๊กวันนั้นอาจจะทำเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่เลือดของมันจะลดลงนะครับ แต่ว่าเป็นการลดเกราะของมันลงชั่วคราวให้เราโจมตีมันได้ง่ายมากขึ้น นี่แหละครับทฤษฎีของผมที่ผมไปค้นคว้ามา เดี๋ยวผมไปทานยาแป๊บนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะ ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่น แล้ว อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ผมได้ร่วมมือกับพวกไอ้ต่างประเทศแล้วไอ้ทำ channel แชทใน Discord นี้ Thailand นะครับ สำหรับไทยเรานะครับ ก็สามารถเข้าร่วมได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็มีผู้พัฒนาเยอะอยู่นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์นั้น ผมก็ <laughs> เลยร่วมมือทันทีเลยนะครับ เขาก็มาขอผมที่เพจ ผมก็ได้ทำการ โหลด Discord มาแล้วก็คุยกับพวกเขานิดหน่อย เขาก็เออตกลงจะสร้าง แล้วผมก็ <laughs> ได้เป็นแอดมินในนั้นเหมือนเดิม แล้วตอนนี้ผมก็หาแอดมินอีกคนนะครับ ให้ช่วยเหลือผมเรื่องนี้นะครับ ว่าต้องมีสองคนนะครับ แล้ว ยังไงก็คลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อันยอง